สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะมดจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่เราจะใช้ในหน้าร้อนอย่างนี้นะคะ ประเทศไทยแดดแรงมากๆนะมดได้ผลิตภัณฑ์หลายตัวมาลองนะคะ เกี่ยวกับกันแดด แต่ตัวหนึ่งที่ใช้แล้วประทับใจมากคือตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ Eucerin Sun CC Cream Acne Oil Control SPF 50 บวก PA บวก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 เลยนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เป็น CC Cream ด้วย แล้วก็กันแดดได้ด้วยนะคะ ดูแลทุกอย่างเลยที่สำคัญคือเป็น Acne Oil Control ก็คือคนที่เป็นสิวเนี่ยสามารถใช้ได้ เดี๋ยวมาดูเนื้อกันดีกว่า มดได้ลองแล้วแบบว้าวมากๆนะคะ นี่ค่ะ เนื้อผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นครีมที่ออกเป็นโทนสีเหมือนสีเบจๆหน่อยเหมือนเป็นรองพื้นนะคะ แล้วก็ เนื้อเกลี่ยง่ายนะคะ มดแตะออกมาอย่างนี้นะ แล้วเกลี่ยให้ดู เกลี่ยไปกับผิวได้ง่ายเลย แล้วที่สำคัญคือเขาไม่ทิ้งความมันใดๆ เดี๋ยวมดจะเอาน้ำหยดให้ดู ไหลเห็นไหม คือมันไหลละลายไปได้เลยนะคะ เนี่ย คือมันจะไม่ได้เกาะติดอยู่กับ บนผิวของ CC คือถ้า CC ไหนเนี่ยที่มีพวกซิลิโคนผสมเนี่ย น้ำจะกลิ้งอยู่บนผิวเลย แต่อันเนี้ยเนี่ยค่ะ คือเขาสามารถละลายไปกับเนื้อ CC ได้ ซึ่งถามว่าดีไหม ดีนะ ดีตรงที่ว่ามันทำให้เราไม่เกิดการอุดตันของรูขุมขนค่ะ เดี๋ยวเราจะลงที่หน้าให้ดูนะคะ นี่วิธีลงใช้วิธีแตะแบบนี้นะคะ แล้วก็ เกลี่ยลงมาอย่างนี้ ใช่ลูก นี่อย่างนี้เลย ไหนมอร์ฟีน มอร์ฟีน เป็นไงแม่ทา CC ครีมเนาะ ค่ะจะเห็นว่าพอทาที่ผิวเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันไม่มีความมันบนผิวนะ แต่ผิวยังดูเป็นผิวที่เหมือนแบบเปลี่ยนสีนิดนึง คือให้ดูเป็นผิวสุขภาพดีค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ มดแตะให้ดูเลย ไม่มันเลยนะ อันนี้มดแตะให้ดูนะคะ ว่ากระดาษซับมันซับออกมา ไม่มันเนาะ เดี๋ยวมดจะแต่งหน้าให้ง่าย ๆ ให้ดูกันนะคะสำหรับลุคถ้าเรามาเที่ยวทะเลแล้วเราต้องการกันแดดแบบนี้เนี่ย ให้หน้ายังสวยอยู่ไม่มันเยิ้มเนอะโอเค ก็เรียบร้อยนะคะกับลุคนี้ที่มดบอกว่าแต่งหน้าท้าแดดนะคะโดยใช้ Eucerin Sun CC cream นะคะในการลงเป็นกันแดดเบื้องต้นในการเตรียมผิวนะจะบอกว่าดูดิไม่มันนะแล้วก็กันแดดได้ดีด้วยนะคะก็ยังไงเพื่อนๆต้องไปลองด้วยตัวเองค่ะอย่าเพิ่งเชื่อถ้าคุณยังไม่ได้ลองด้วยตัวเองนะคะค่ะก็ตัวนี้ก็มีขายทั่วไปนะคะในบูธวัตสันนะคะตามร้านขายยาทั่วไปก็มีราคาที่กล่องมดเห็นเขียนไว้ว่า 1,500 บาทแต่ว่าตามที่ต่างๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเขาจะติดราคาอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงไปลองดูค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ